คลอดแล้วจ้า ลูกชายคนแรกของจิตดี ผู้ประกาศข่าวคนดัง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับจิตดี ศรีดี ผู้ประกาศข่าวช่องดัง ที่ล่าสุดโพสต์แจ้งข่าวดีคลอดลูกชายคนแรกแล้ว ซึ่งคุณแม่ป้ายแดงได้ตั้งชื่อว่า น้องจีเจ โดยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว จิตดี ศรีดีระบุว่า น้องจีเจมาแล้วค่ะ วันที่ 18 มกราคม ปี 2566 เป็นวันที่ดีใจที่สุดในชีวิตในบทบาทแม่ หลังอยู่ในครรภ์ 39+5 สัปดาห์ เจี๊ยบตั้งใจจะคลอดเอง แต่ด้วยหลายปัจจัย สุดท้ายผ่าคลอดค่ะ แม่คนนี้ขอฝากน้องจีเจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ จีเจสวัสดีครับ เสียงร้องลั่นห้องคลอด ทำเอาหมามีน้ำตาไหล บรรยายไม่ถูกค่ะ ตื้นตันโล่งใจดีใจสุดๆทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอขอบพระคุณอาจารย์หมอ อาจารย์เพียงบุญหลัน ยาปาน และคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ห้องคลอด ห้องสูตินารี ทีมแพทย์วิสัญญี และห้องพักฟื้นที่ดูแลเป็นอย่างดี หลายท่านเป็น FC ติดตามข่าว แถมแซวว่าน้องร้องดังขนาดนี้ สงสัยจะได้เป็นผู้ประกาศแบบแม่แน่เลย น้องจีเจโกยน้ำหนักมาที่ 3,000 กรัมพอดีเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าผ่าเปิดหน้าท้อง เจอน้องหงายหน้า แป้นแบบนี้เลยค่ะ โตวันโตคืนแข็งแรงนะลูก ดวงใจของหมามีรักนะลูก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ